เมษา ผู้หญิงที่เหมือนมีครบทุกอย่างในชีวิต บ้านใหญ่ รถหรู พ่อแม่ตามใจทุกอย่าง แต่สิ่งเดียวที่เธอไม่มีคือความงาม เธอเติบโตมาท่ามกลางคำพูดเจ็บๆ จากคนรอบข้าง มีเงินแต่ไม่สวย ถ้าเธอสวยเหมือนเพื่อนนะ ป่านนี้มีคนจีบเพียบแล้ว ทุกคำที่ได้ยินเหมือนเหมือนมีดบางๆ ที่คอยกรีดหัวใจเธอทุกวัน เมษาไม่เคยพูดออกไป แต่ในใจเธอร้องไห้ เพราะคนที่เธอแอบรักมาตลอด คืออาทิตย์ ผู้ชายอบอุ่น อ่อนโยน และเป็นแสงเดียวในชีวิตเธอ แต่โชคชะตาเหมือนเล่นตลก อาทิตย์กลับไปหลงรักนัดเพื่อนสนิทของเมษาเอง หญิงสาวยิ้มหวาน ใจดี และเต็มไปด้วยเสน่ห์ธรรมชาติ เมษาได้แต่ยืนมองทั้งคู่เดินจับมือกันไปในทุกที่ รอยยิ้มของพวกเขาคือภาพที่สวยงามแต่บาดลึกที่สุดในหัวใจของเธอ เธอเคยบอกตัวเองว่า แค่เขามีความสุขฉันก็พอแล้ว แต่ในความจริง หัวใจคนเรามันไม่เข้มแข็งขนาดนั้นหรอก ยิ่งเห็น ยิ่งเจ็บ ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่มีวันได้อยู่ตรงนั้น คืนนั้นเมษามองกระจก มองใบหน้าตัวเองที่มีแต่รอยเยาะเย้ยจากโชคชะตา น้ำตาไหลเงียบๆ พร้อมคำพูดในใจว่า ถ้าฉันเกิดมาสวย อาทิตย์คงไม่เลือกนัดหรอก คำพูดนั้นเป็นเหมือนชนวนไฟ เธอเริ่มเกลียดภาพตัวเองในกระจก เกลียดรอยยิ้มของเพื่อนที่เคยรับ และเกลียดโชคชะตาที่ให้ทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งเดียวที่อยากได้ที่สุด ในวันที่ทั้งคู่ประกาศแต่งงาน เมษานั่งอยู่ในมุมมืด เหมือนโลกทั้งใบถล่มลง เสียงแสดงความยินดีจากคนรอบข้าง ดังราวกับเยาะเย้ยเธอ หัวใจของเมษาแตกสลาย และในเศษซากของความรักนั้น ได้เกิดบางสิ่งขึ้นในใจเธอ ความริษยา เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ได้สิ ในเมื่อฉันสู้ด้วยหัวใจไม่ได้ ฉันจะสู้ด้วยเงิน ทุกอย่างที่ฉันไม่มี ฉันจะซื้อให้ได้ ไม่นานหลังจากนั้น เมษาเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงียบๆ พร้อมเงินก้อนใหญ่ที่พ่อแม่มอบให้ด้วยความไว้วางใจ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ลูกสาวของพวกเขาไม่ได้ไป พักผ่อน เธอกำลังจะเปลี่ยนชีวิต เสียงเครื่องมือแพทย์ดังสลับกับเสียงหัวใจของเธอเต้นแรง เมษานอนอยู่บนเตียงผ่าตัด ขณะคุณหมอก้มลง พร้อมบอกว่า คุณแน่ใจหรือเปล่าครับ นี่จะใช้เวลาหลายเดือนและเจ็บมาก เมษายิ้มจางๆ ตอบเพียงว่า ฉันยอมเจ็บ แต่อย่ายอมอับลักษณ์อีกต่อไป แสงไฟส่องลงมาที่ใบหน้าเธอ ภาพสุดท้ายก่อนจะหมดสติ คือภาพน้ำตาไหลลงบนแก้ม หลายเดือนผ่านไป เธอใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวด การเย็บ การตัด การเปลี่ยน แต่ทุกแผลคือความหวังใหม่ ทุกความทรมาน คือบันไดสู่สิ่งที่เรียกว่า สวยสมบูรณ์แบบ แล้ววันที่เธอกลับมา ไม่มีใครจำได้อีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เมษาคนเดิม เธอสวย สง่า และเต็มไปด้วยออร่าที่สะกดทุกสายตา เมษามองตัวเองในกระจกอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ชนะ อาทิตย์ คราวนี้นายจะได้เห็นว่าผู้หญิงที่นายเคยเมิน กลายเป็นคนที่นายจะไม่มีวันลืมได้อีกต่อไป เธอเริ่มปรากฏตัวในสังคมใหม่ ใช้ชื่อปลอม แต่งตัวหรูหรา เดินด้วยความมั่นใจ ในทุกงานเลี้ยง ทุกสายตาชายหนุ่ม จับจ้องที่เธอ แต่คนเดียวที่เธอมองหา คืออาทิตย์ ไม่นานเขาก็โผล่มาในงานเดียวกัน สายตาของอาทิตย์จ้องเธอราวต้องมน เมษาเพียงยิ้มอ่อนๆ และพูดเสียงหวาน เราเคยรู้จักกันไหมคะ อาทิตย์ยิ้ม เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังใบหน้าที่งดงามนั้น คือหญิงสาวที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยทำให้ร้องไห้ทั้งคืน และจากนาทีนั้นเกมแห่งการล่อลวงก็เริ่มขึ้น เกมที่เดิมพันด้วยหัวใจคนและกฎแห่งกรรม อาทิตย์ ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเมินเธอ กลับกลายเป็นคนที่ไม่อาจละสายตาได้ เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงตรงหน้าคือเมษาเก่า เขาเห็นเพียงหญิงสาวผู้สูงศักดิ์สวยหรู และมีฐานะเหนือใคร เมษาเพียงยิ้ม ยิ้มที่เธอเคยฝึกอยู่หน้ากระจกนับร้อยครั้ง เพื่อให้ดูมีเสน่ห์ที่สุดในโลก ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณอาทิตย์ เสียงนั้นอ่อนหวาน พอจะละลายหัวใจผู้ชายโลภคนหนึ่ง ให้เริ่มสั่นไหว ไม่นาน อาทิตย์เริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม เขาเริ่มห่างเหินจากนัด หญิงคนรักที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ โทรศัพท์ที่เคยโทรทุกวัน กลับเงียบหายไปเป็นวันๆ การนัดที่เคยแน่นแฟ้น กลับถูกยกเลิกด้วยข้ออ้างมากมาย งานยุ่ง เหนื่อย ไม่ว่าง แต่ความจริงคือเขาใช้เวลาเหล่านั้นอยู่ข้างเมษา ผู้หญิงที่เขาคิดว่าเป็นรักใหม่ที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิม เมษามองทุกอย่างด้วยความสะใจ เธอเห็นนัดเริ่มร้องไห้ เธอเห็นอาทิตย์เริ่มเฉยชา และในใจเธอก็หัวเราะ เห็นไหม ความสวยมันชนะทุกอย่างจริงๆ ค่ำวันหนึ่ง อาทิตย์พาเมษาไปโรงแรมหรูริมแม่น้ำ ดอกไม้และไวน์ราคาแพงประดับอยู่ทั่วห้อง เขาจับมือเธอพร้อมพูดเสียงนุ่ม ผมไม่รู้ว่าคุณมีมนต์อะไร แต่ผมอยากอยู่กับคุณไปทั้งชีวิต เมษาหัวเราะเบาๆ ระวังนะคะคำว่าทั้งชีวิต บางทีมันก็สั้นกว่าที่คิด แล้วเธอก็โอบเขาไว้แน่น นั่นคือภาพของชัยชนะที่เธอเฝ้ารอมาแรมปี แต่โชคชะตาไม่เคยให้ใครได้สมหวังโดยไม่มีราคาที่ต้องจ่าย ในคืนนั้นเอง นัดหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวของอาทิตย์ เธอได้รับข้อความจากเพื่อนที่บอกว่าเห็นอาทิตย์มากับผู้หญิงอีกคน นัดใจสั่น หัวใจเต้นแรงด้วยความไม่เชื่อ เธอตัดสินใจตามไปดูด้วยตัวเอง และสิ่งที่เธอเห็นคือภาพอาทิตย์กำลังกอดจูบเมษาอยู่ในห้องสวีทหรู น้ำตาของนัดไหลออกมาราวกับสายฝน เสียงหัวเราะของเมษากลายเป็นมีดที่แทงซ้ำหัวใจเธอจนแทบขาด เธอยืนอยู่หน้าประตู สูดลมหายใจเข้าแรงก่อนจะพูดออกมาเสียงสั่น เธอทำแบบนี้ได้ยังไงเมษา เธอคือเพื่อนฉันน่ะ เมษาหันมาช้าๆ ยิ้มอย่างเย็นชา ก็เธอมีทุกอย่างไงนัด ถึงเวลาฉันบ้างแล้ว นัดสั่นไปทั้งตัว เธอหัวเราะทั้งน้ำตา เอาไปเลยเมษา ได้ในสิ่งที่เธออยากได้ให้หมด แต่จำไว้สิ่งที่เธอแย่งมาด้วยน้ำตาคนอื่น มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเธอเอง ความงามที่เธอภูมิใจจะกลายเป็นคำสาปที่เผาเธอทั้งเป็น เสียงตะโกนของนัดสะท้อนอยู่ในหัวของเมษาไม่หยุด แต่เธอไม่สนใจ เพราะในตอนนั้นเธอรู้สึกว่าตัวเองชนะแล้ว เธอมีทั้งผู้ชาย มีทั้งความงาม มีทั้งฐานะ และกำลังจะกลายเป็นเจ้าสาวของชายที่เธอใฝ่ฝัน ไม่กี่เดือนผ่านไป เมษากับอาทิตย์ใช้ชีวิตหรูหรา เธอเริ่มตั้งครรภ์ลูกในท้องคือสิ่งที่เธอคิดว่าจะยิ่งผูกเขาไว้กับเธอแน่นขึ้น งานวิวาห์สุดหรูถูกเตรียมไว้พร้อม สื่อหลายสำนักเตรียมมาทำข่าว เธอกำลังอยู่บนจุดสูงสุดของชีวิต แต่ในคืนฝนตกคืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังงานซ้อมวิวาห์เสร็จ เมษาขับรถกลับคนเดียว ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนเทลงมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นอาทิตย์โทรมาบอกเพียงว่า อย่าลืมแหวนพรุ่งนี้นะที่รัก เธอยิ้มบางๆ แล้วพูด ไม่ลืมหรอกค่ะ พรุ่งนี้ฉันจะสวยที่สุดในชีวิต ประโยคสุดท้ายนั้นคือคำพูดก่อนโชคชะตาจะลงโทษเธอ รถของเธอเสียหลัก เพราะถนนลื่น พุ่งชนเข้ากับเสาไฟอย่างแรง เสียงเหล็กบิดดังสนั่น ก่อนทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเสียงฝนที่สาดลงบนเศษกระจกแตกกระจาย เธอรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์แต่เมื่อฟื้นขึ้นมา เธอกรีดร้องสุดเสียง ลูกในท้องไม่อยู่แล้ว ขาข้างหนึ่งต้องถูกตัด และใบหน้าเสียโฉมจนแทบจำตัวเองไม่ได้ เมื่อเธอส่องกระจกครั้งแรกหลังออกจากห้อง ไอ ซี ยู เธอร้องไห้ไม่หยุด ใบหน้าที่เคยภาคภูมิใจ กลายเป็นภาพน่ากลัวในฝันร้าย ความสวยที่เธอเคยทุ่มเงิน และชีวิตทั้งหมดเพื่อให้ได้มา มันหายไปในพริบตา ในวันที่หมอบอกให้เธอทำใจ อาทิตย์ก็เดินเข้ามาในห้อง เขามองเธอเงียบๆสักพัก ก่อนพูดเบาๆ ฉันขอโทษ แต่ฉันทนไม่ไหวจริงๆ แล้วเขาก็เดินออกไป โดยไม่หันกลับมาอีกเลย เมษาได้แต่ยื่นมือออกไปในอากาศ พยายามคว้าเงาของคนที่จากไป แต่มันก็ว่างเปล่า เหลือเพียงเสียงหัวใจที่แตกสลาย กับเสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด จากผู้หญิงที่เคยสวยที่สุด กลายเป็นคนที่ไร้ทั้งความงามและความรัก จากคนที่เคยหัวเราะเหนือคนอื่น กลายเป็นคนที่ถูกโลกทั้งใบทอดทิ้ง และในความเงียบนั้น เสียงของนัทก็ดังขึ้นในหัวเธออีกครั้ง ขอให้ความงามที่เธอภาคภูมิ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอทุกข์ทรมานที่สุดในชีวิต คำสาปนั้นเริ่มทำงานแล้ว และไม่มีใครหนีกรรมได้พ้น